ารย์อุ๊ด
ค่ะ อาจารย์อุพุ่นละ
อาจารย์อุ๊อ๋อ
หมดก้อนก็ได้น้ำแล้วได้น้ำมาอีก
มามา มักตัวไหนงวดนี่
มักมักก็น้ำอาจารย์ว่านี่แหละ
โอ้โห
มาเจ็ดหามาเจ็ดหา
อ่ะโอ้
มามาพี่น้องแล้ว
อ่ะอ่ะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูทางนู้นนะฮะดูว่า รถจอดเต็มเลย
เอาเลยมันหันเอาหลายๆเลย
นะ นะครับ
นี่เหรอแปดสาม แต่หาเลขดังอยู่นี่บ่มีหรอก
นะ
ไม่มีค่ะ
กำลังจะซื้อ เนี่ยคุณผู้ชมลอตเตอรี่ก็น่าจะหมดแล้วมั้งเลขหลักกิโลตอนนี้
หมดแล้วเอาหลายใบอยู่
ไหนขอดูหน่อยซื้อซื้อยัง ซื้อยัง
ซื้อแล้วแต่มันบ่บ่บ่ได้หลายดอก
ไม่ได้หลายซื้อเลขเลขหลักกิโลนี่นะ
มีแต่จังซี่
ไหนตัวไหนก็
มีแต่จังซี่บ่มีหลายกิโลเพิ่นดอก
บ่มีหลักกิโลซื้อจากไสมา
จากนี่ล่ะแต่หันบ่ได้เลขดังน้ำเพิ่น
เอ๊ะ ให้ดูชัดๆเดี๋ยวผมจำมาเนี่ยนะตัวไหนเนาะ โอ้ มักตัวไหนนี่ ทำไม
มาเจ็ดศูนย์มาเจ็ดหา
เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
แต่ว่า
อืม
เจ็ดหาบ่มีอยู่
เจ็ดห้าบ่มีหาบ่ได้
หมดแล้ว
เจ็ดหาก็แปดหา
อืม เจ็ดห้าก็เป็นห้า
อ๋อมากหลายบ่จ้ะเอ้ย
อะไรศูนย์แปด มากหลายอยู่
อ๋อมาแต่ทางไหนเนาะจ้ะ
ประโคนใช่
คนใช่จ้ะ
บ่
บุรีรัมย์ จ้ะ
อ่ะ
มากลงทางมากดอก
นะฮะ คุณผู้ชมนะครับเขามาจุดธูป มานะครับเดี๋ยวจะไปดูตัวเลขกับอาจารย์อุอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับคุณผู้ชมนะครับเลขหลักกิโลที่จริงว่าจะตั้งศาลวันนี้แต่ว่ายังไม่พร้อมเนาะ คุณผู้ชมนะครับเสียงเป็นไงบ้างครับผม สวัสดีนะครับร้อยสิบสี่ท่านนะครับโอ้ กำลังจะมาเลขสวยร้อยสิบสี่ ร้อยสี่หนึ่งสี่นี่ชอบมากงวดนี้ นะครับงวดนี้ชอบมากนะครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อนนะครับอ่ะขออนุญาตหันหัน หันกล้องไปทาง ด้านนู้นนะดูครับคุณผู้ชม หอบเสื้อหอบ ศาสตร์มาสวัสดีครับ สวัสดีเด้อสุขูสุคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห สวัสดีอาจารย์รู้ครับ
มันนี่สิมาล่ำบ่
ฮะ
มาล่ำบ่
มาล่ำมือมันนี่
ล่ำล่
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ สวัสดีครับขอหน่อย โชว์หน่อย
อะไรครับ
ใบโฉนดมีไหมคนคนมาใหม่ยังไม่ได้ดูเลย
ฮะ ฮะ
โฉนดเอามาไหมโฉนดโฉนดโฉนดที่ดิน
โฉนดเหรอ เอามาครับ
อ่าเอา
สองร้อยครับ
สอง เอามาจำนำ
อ่าครับให้ดูอีกทีนะครับ
อ่านี่ครับของอาจารย์อู้นะครับคุณผู้ชมนะ
ขุมทรัพย์พญานาคครับ
เนี่ยฮะอาจารย์อู้หลายคนหลายท่านที่รอคอยเลขอาจารย์อู้เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายทอดสดให้ดูรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าวันนี้
อาจารย์อุ
มาแบบ
มาแบบเจอตัวเป็น
เจอตัวเป็นๆนะครับ นะครับเนี่ยเลขอาจารย์วันนี้ว่าทำไมไม่ได้ขึ้นศาลเนาะวันนี้
วันนี้อาจารย์ไม่ว่างครับ
ว่าอาจารย์พิธีไม่ว่าง
ครับผม
อ๋อ
ต้องดูดูอาทิตย์หน้า
ดูอาทิตย์หน้า
เพราะมันใกล้มันใกล้เข้มงวดเข้ามาทุกทีแล้วเราก็ต้องรองวดหน้าดีกว่าเผื่อ
ครับ
เอฟ ซี จะได้ซื้อกัน
อืมลองวันนี้นะถ้าถูกก็
ครับผม
จะได้
ทำใหญ่เลย
มาซอยกัน
ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
เรือนไทย
เรือนไทยครับเสร็จแล้ว
ครับ
แต่รออาจารย์ตั้งศาลแค่นั้นเอง
อ๋อ อาจารย์อุนะครับหลายคนหลายท่านก็ได้เรียกอาจารย์อุ
ชอบตัวไหนคะ
ชอบชอบตัวนี้ครับ
สุดๆเลยบ่แปดหนึ่งห้าบ่
แปดหนึ่งห้า
กับตัวนี้ครับเน้น
แปดหนึ่งห้ากับแปดห้าเนาะ
ครับ
เน้นๆนะคะ เลขอาจารย์อุ
เลขอาจารย์อุที่จับเลขหลักกิโล
เอาอีกรอบหนึ่ง
อืมเอา
ครับอ่า
อีกรอบหนึ่งเพราะว่า
เพราะว่ามันนีชแนลมาไม่ทันครับ
ทันค่ะทัน
ทันทันเนาะ
ทัน
อันนี้เลขแม่คุยแอลครับ
โอ้เลขไม่ครูแอล
ครับอยู่เครื่องใน
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ไปเข้าทรง
งวดนี้งวดที่หกครับ
อ๋อไม่ครูแอล
ศรีสะเกษครับ
อ๋อศูนย์ห้าสาม
ครับ
ศูนย์ห้าสาม
อ๋อ
ได้ได้สามตัวนี้มาลง
สามตัวได้ตัวเดียวนี้เองสามตัวนี้เอง
อ๋อ
ก็ตัดเอาเนาะ
แกให้ใส่เต็มเต็มเลย
ใส่เต็มๆเลยไม่ต้องตัด
ครับเหลือ
ข้างหลังครับต้องต้อง
เขาคือตอหมอบตอบคะ
ไม่เราเขาบ่ คู่เขา เดี๋ยว
เป็นหยังคือที่ให้เถี่ย
ระวังรถด้วยข้างหลังครับต้องต้องระวังรถด้วยจ้ะ เป็นอย่างนอ เป็นมาบ่ คู่เขา
คนเขามาหาบ่ครับคนเขา
คู่เขาจะกินหนังบ่เนี่ย
โอ้หิวเรา
นี่เราบ่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
อาจจะเป็นวิญญาณ สิ่งที่ สิ่ง ที่หลักกิโลนะครับเข้ายายนะครับ
อาจจะมีสิงอยู่ที่หลักกิโลเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เขาเจ้าถือเลขหลายเขาเจ้าว่ามาให้
กินบ่
มันมีตัวมาให้กินเลย
อ๋อ
ถือหลายคนอยู่
เรามาดูนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผีหลักกิโลน่าจะสิง นะครับ
อืมแม่
แม่นนะ
ถามเพิ่นนะครับเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นอยากกินหยังครับ
ถามเลยถามเลย
จะได้อีหยัง
ได้อีหยังพอ
อยากได้หยัง
คนเบิ่ง ไม่อยากกินหยัง
อยากกินหยังอยากได้หยัง
อยากกินเหล้า
ไปสิไปเอาเรา
เอาเรามาให้เราแน่
เราก็ไม่ได้เอามาแล้วเรา
ไปสิไปซื้อเหล้า
เบิ่งมือเด้อ
ผู้คนที่ตั้งถือหลาย
ให้ถูกก่อนเด้อค่อยเอามาให้เนาะได้บ่เลขหยังเลขหยัง
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ศูนย์ห้าบ่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ดูมือครับชมดูดูมือนะฮะ
บอกเด้อบอก
บอกเด้อศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์หรือเปล่า ทำมือนะครับคุณผู้ชมดูดูมือฮะ
ฝั่งนั้นระวังรถนะครับ
ระวังรถเด้อครับ
บอกเพื่อนชัดๆเลย
นี่ไงดูที่มือดูที่มือ
เบิ่งเอาดิมือมือคนเบิ่งมือคน
อ๋ออ๋อตอนนั้นไผ่ไม่เหล่ามาให้เพิ่นเด้อ
เออมีไปไหนมีเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเราจะหน่อยเด้อ บอกตรงๆเด้อเดี๋ยวจะเอามาให้ดอก ศูนย์ห้าเนาะ
ที่มือนะครับผม
ดูที่มือนะครับผู้ชมดูที่มือเนาะ
ที่มือนะครับ อาจจะเป็นวิญญาณที่
เดียวบอกว่า
ของยายนะครับ
ไปเบิด
ตัวเดียว ศูนย์ห้า
บ่มีสามตัวเนี่ยบ่
สามตัวมีบ่พอ
มี
ก็อยากได้ยัง